สวัสดีพี่น้อง หม่องนี้เจ้น้อยกับแมวจี๊ดเด้อ แต่ว่าบ่ทันได้แม่นแมวเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิพามาจับขโมยเข้าสวนพี่น้องเอ้ย ผักสลัดปลูกไว้หนานใหญ่ๆ อะ เหลืออยู่สองต้นพี่น้องเอ้ย เบิ่ง อุ้ย ขโมยเข้าสวนแหมพี่น้อง มื้อคืนนี่ เบิ่งบ่จืดเลยบาดทีนี้ เบิ่ง อุ้ย เบิ่ง อันนี้บ่เอา อันนี้บ่มัก ขึ้นฉ่ายบ่มัก ผักโหมบ่มัก บุ้ย เลือกอะ สลัดก็บ่มักพี่น้อง เบิ่ง ขโมยหยังคือเลือกคักเลือกแน่แท้ อันหอมนี่ก็บ่มัก <laughs> กินกับป่นบ่มัก นี่ก็บ่มัก แต่ว่าเบิ่ง เบี้ยสลัดแหม เอาไปบงบ่หรือจั่งใด เบี้ยสลัดเจ้แหม เอเล่อยู่ เป็นร้อยพุ้นล่ะ เบิ่ง เหลืออยู่บ่ถึง 10 ป๊าด แต่ว่าสลัดนี่ผัดบ่เอา เบิ่ง มันกินบ่ไหวบ่หรือจั่งใด เอาไปบ่หมดบ่หรือจั่งใดพี่น้อง แต่ว่าสลัดนี่บ่กิน บ่เอา เออ แปลกอยู่ ขโมยจั่งใดมาขโมยคักขโมยแน่แท้ นี่บ่อัน ผักปลอดสารน่ะ มันคือโดนลักคักแท้เบิ่ง อันนี้คะน้าก็บ่เอา บ่มัก บ่กินบ่หยัง นี่ก็บ่เอาบวบ <laughs> ยอดบวบบ่เอา <laughs> พี่น้อง แต่ว่า โอ้ย ผักหอมป้อมข่อย เบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันเอาไปใส่ลาบบ่หรือจั่งใด เบิ่งผักหอมป้อมเจ้ เต็มไอ้กระถางอยู่ เบิ่งแหน่ เอาไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งซอยกัน ผักหอมป้อมข่อย ป๊าด สงสัยสิเฮ็ดลาบบ่หรือจั่งใด อันนี้ผักอีตู่ไปอ่อม <laughs> ผักอีตู่ก็เอาแหม ของโปรด เบิ่ง บัดทีนี้ โปรดคักโปรดแน่ เห็นบ่นี่ บ่แม่นดินเด้ บักพริก <laughs> บักพริกเหลือแต่ตอขอหล่อพี่น้อง ป๊าด บักพริกปลูกไว้เป็น 10 เห็นแต่ตอขอหล่อไปว่า เอ้า บักพริกหายไปไส แต่ว่าโหระพาบ่มัก เบิ่งบัดทีนี้ กระถางนี่งามงามเอเล่อยู่ ผักแหม ปลอดสารแหม เอาไปหมดเลย จับได้คาหนังคาเขา แต่ว่าบ่รับพี่น้อง บ่รับบ่หยังเลย เบิ่งบาดนี้ จับได้คาหนังคาเขาเลย เบิ่งบาดนี้ เบิ่งขโมย บ่ปากบ่หยัง ถามก็บ่ปาก เบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งซอยกันขโมยอะ นี่บอกเขาว่าผักปลอดสารน่ะ โอ้ ปลอดสารคักปลอดสารแน่ <laughs> ย่องมาเอายามมื้อคืนแหมพี่น้องเอ้ย นอนหลับแหม ย่องมาเอายามมื้อคืน หมดเป็นถาดหนึ่งเลย นี่แหละ ผักปลอดสารนะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ บ่แม่นมาผู้เดียวเนาะ มาทั้งครอบครัวแหมเบิ่ง เด็กเล็กเด็กน้อยก็มาแหม <laughs> จูงมือกันมา สงสัยสิแม่นแม่นี่เพิ่นนี่ ทีนี้แม่นั่นเป็นพ่อเบิ่งทรงอะ เบิ่ง จับได้คาหนังคาเขา ถามบ่ปากเลยแหม ยังกินคาปากอยู่นี่แหม โอ้ย ขโมยจั่งใดมาคักแท้พี่น้อง ปลอดสารนี่มันคือคักแท้ โอ้โธ่ นี่ตัวนี้เพิ่นว่า ถ้าบ่ฉีดยาแม่นบ่ ถ้าบ่ฉีดยา ยามมื้อคืนหมดออดหลอด ตื่นขึ้นมา <laughs> เหลือแต่ตอ <laughs> เจ๊ว่า เอาผัก ไอ้กระถางนี่หายไปไส ว่าซั่นว่า <laughs> มื้อแรกไป มื้อแรกเห็นไปสองต้น ก็เลยเสยเนาะ ก็เลย เออ บ่เป็นหยังดอกพะนะว่า มามื้อนี้เอา จั่งใดค่อยเป็นจั่งซี้พี่น้อง มาเบิ่งซอยกัน ผักปลอดสาร บ่มีสารเคมี บ่ได้ฉีดสาร บ่ได้หดสาร ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ ผสมมัน อาหารที่เฮาเอามาหมักไว้เห็นไหมพี่น้อง ดิน เบิ่ง อุ้ย กินแบบสบายใจเลยไหม ต่อหน้าต่อตาเลยไหมพี่น้อง กินต่อหน้าต่อตาเลย โอ้โหย บ่สะทกสะท้านเลยแหม เจ้าของสวนมาบ่สะทกสะท้าน ปะโถ สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ เฮียว่า ยามมื้อแลงเอาเบียร์มาให้กินว่าซั่นว่า <laughs> เอาเบียร์มาวางไว้ให้กินว่าซั่น เฮียว่าเนาะ น้องกินแล้วก็สิเมาพะนะว่า อ่ะ เจ๊ เจ๊ พริกต้นนั้นทำไมมันใบใหญ่จังเลยอะ เดี๋ยวผมไปดูสักหน่อยนะเจ๊นะ โอ้โธ่ บักพริกพันธุ์ใหญ่ตัวนั้นนะ ตาย ตาย <laughs> ใบงามเอเล่อยู่ สิไปจั่งใดบาดทีนี้ เบิ่ง เบิ่ง เจ้านั่นสิไปหาพริกบาดทีนี้พี่น้อง สิปีนไปหาบักพริกบาดทีนี้ โอ้โหย บักพริกนี่ก็เป็นของโปรดเนาะ บัดใดเหลือแต่ตอขอหลอ ว่ามันหายไปไสว่าซั่น <laughs> ว่ามันเจ้าของเหยียบมันแล้วบ่แม่น มามื้อนี้แล้ว โอ้โห จับได้คาหนังคาเขาพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปลอดสารนี่มันดีหรือมันบ่ดีวะติ <laughs> ให้ถามแหน่เถาะบาดทีนี้ อันปลอดสารเจ้าของบ่ได้กินนี่ หรือสิจั่งใด ปลอดสารแต่ตัวเองไม่ได้กินว่าซั่นติ ถ้ามีสารนั่นยังได้กินอยู่แม่นบ่ <laughs> แต่โอ้ย แต่ว่ากะบ่เป็นหยังพี่น้อง เดี๋ยวปลูกเอาใหม่เนาะ กำลังหว่านอีกอยู่ ซุมบ่ทันได้กินน่ะ เฮาก็ฟ้าวกินก่อนแม่นบ่ <laughs> ซุมบ่ทันได้กินเฮาก็ฟ้าวกินก่อน แต่ว่าน้องสิออกมายามมื้อคืนเนาะพี่น้อง สังเกตเบิ่ง ยามมื้อเว็นบ่เห็นแหม สิออกมายามมื้อคืนเนี่ย ยามมื้อเว็นมิดซีรีอยู่ ยามมื้อเช้าตื่นมาเห็นแต่ตอยามมาหดแหม เอาพี่น้อง คันมักคลิปเจ๊กะกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ใกล้สิได้ถึง 1,000 แล้ว โอ้ย เหลืออีกไกลอยู่ <laughs> ซอยแหน่ ซอยแหน่ <laughs> มาซอยเติมกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง อันผักปลอดสารพี่น้อง นี่ก็เฮ็ดปลูกกินเองเนาะ พวกหอมพวกอิหยังเฮาก็ปลูกกินเองพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ปลูกง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ บางทีก็เอาอันพันธุ์ของเจ้าของนี่ละมา อันนี้เจ๊สิบ่ฆ่าบ่หยังเด้อ เจ๊สิเอาเก็บออกไปอันนี่แหละ ทิ้งหลังกำแพงนี่แหละ <laughs> เอา เจ๊ บ่แม่นสิไปกัดของเพิ่นติว่าซั่นว่าเนาะ แต่ว่าอันบ่ สวนเพิ่นนั่นเพิ่นบ่ได้ปลูกอิหยังพี่น้อง เพิ่นปลูกบักพร้าวแล้วมันก็ตายเบิดแล้ว <laughs> ปลูกบักพร้าวบ่ได้หดน้ำพี่น้องเอ้ย เหลียวไปอันแห้งเบิดแล้วบักพร้าวเพิ่นก็ได้ เดี๋ยวเจ๊สิเอาลงไปข้างกำแพงนี่ละ บ่ได้เฮ็ดให้ตุยดอก บ่แม่นสิปีนกำแพงมาติยามมื้อแลง <laughs> หัวเราะกากๆอยู่นั่นบ่ เฮ้ย ได้ยินเจ๊ว่าสิเอาลงข้างกำแพงนี่ เอ้ย เดี๋ยวปีนขึ้นมาเว้ย ว่าติ เอาพี่น้อง แค่นี้เด้อ เดี๋ยวเจ๊สิเอาลงกำแพงข้างๆนี่ละ เอา เจอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย ไปแล้ว โอ้ย จับโจรได้คาหนังคาเขาเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โจรกะโจรมาทั้งครอบครัวเบิ่งนะพุ้นนะ พี่น้องป้องปายลูกเต้ามาเบิด